สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาหาหน่อไม้นะครับทุกคน ดูครับเข้าป่าเช่นเคยนะครับทุกคน โหบรรยากาศแถวนี้ ค่อนข้างที่จะล่มลื่นและดูอุดมสมบูรณ์มากนะครับทุกคน โอเคครับ เราก็จะเลาะตามอันนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้เราจะเจออะไรเราก็จะเก็บมาให้หมดนะครับทุกคนว่าไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้เป็นปูเป็นปลาเป็นอะไรก็ตามนะครับทุกคน เราจะเก็บ เราจะเอามาให้หมดนะครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับทุกคน โหบรรยากาศสวยมากครับทุกคนครับ นี่นะครับทุกคนหน่อไม้ครับ อ๋อโห เก็บเลยนะครับทุกคน นี่ โอ้โหดูสิครับ มีหน่อเดียวนะครับทุกคน นี่ครับ
ดูสัตว์ด้วย
อือหือ อย่างใหญ่ครับทุกคน ฟังเสียงเอาละกัน เอ๊ะเอ๊ะ เสีย
เราบอกชีวิต
โอ้โหทุกคน ดูสิครับ อันนี้ยังอร่อยเลยนะทุกคน โหมีหลายหน่อนะทุกคน
เออมา เออเดี๋ยว
โอ้เสียดายหมดเลย
มองชีวิตป้าเลย กันใส่ยับเลยกันนะ เนาะ หลัว เนาะว่าเลย อืม อืม อืม
นี่ครับทุกคนเราได้หน่อไม้มาแล้วนะครับ นี่ครับหน่อไม้ของเรา เดี๋ยวเราก็จะเก็บใส่กระสอบแบบนี้นะครับทุกคนนี่ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องอะไรนะครับทุกคนหาอยู่หากินตามธรรมชาติแบบนี้นะครับดู นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปหาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน
Let's go.
Let's go <laughs> นี่ครับทุกคน หาอยู่หากินตามธรรมชาตินะครับ นี่ อันนี้คือพ่อค้าหน่อไม้นะครับเนี่ย
อืม โอ้
นี่ครับทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่กระสอบนะครับ เอ๊ะเอ๊ะจะซีนะ
เฮีย
กลมือชื่อหมอในเลยปลา กลโบชื่อหมอในเลยปลา แต่จโมเลตมาบ แต่จปาเลตมาบ น่าโจจโจไม่มาบปนามิแกปนาเด ตลุทุลมาเลปลาตลุเจลมาเลปลา คุเกคุเกตที่ละโคเกโคเกตที่ละ ที่เกปโกดดีดาเดตยูกุมาเสีย
เล่เล่ พวกแค่ว่าเลที่ลอชู พวกแค่ว่าเลที่ลอชูเล่เล่นาที่ลอชู ดีทอดนาปลีเล ชูเดตยู เดตยูที่ลอกบู
โอ้ ไอ้เขา
เลเล พวกแค่โอเลที่ลอจอ พวกแค่โอเลที่ลอจอเลเลนาที่ลอจอ เดทอตนาเกกลอ เดตยูเดตยูเกปวดจอ พวกแค่โอเลที่ลอชูเดดตนาพีเลดู เดตยูเกที่ลอกอบู พวกแค่โอเลที่ลอจอเดทอนาเกกลอ เดตยูเกปวดจอ ปางญอด จอเมตหูขอที่โก ที่ก็แกตหากอ ปวดจอปาลุปาตอ โอเกลามิหูเมขอ ชิพลอเลตเลปยอปางญอมโพเมทีลอ โยดกอลาจอตูจอวามุตนีกนีบาบา เดตตนีบาบางญอปวดชอโอตปูขอที่ก็อีกมือทอลอ เลเล พวกแค่โอเลที่ลอจอ พวกแค่โอเล ที่ลอจอเลเลนาที่ลอจอ เดทอตนาเอเคกลอเดตยูเดตยูเกปวดจอ ปวดชอมาเมอุขอที่ก้อยก็คือลอ ไม่ดูขอบางญอที่ก้อยก็แกตหากอ เลเล
โหทุกคนครับเราเจอแมงเขาเรียกแมงอะไรนะครับ
พวกแค่โอเล ที่ลอจอ
นี่
พวกแค่โอเล
เห็นไหมครับทุกคน
ที่ลอจอเลเลนาที่ลอจอ
นี่ครับทุกคน เห็นไหมครับ
เดทอตนาเอเค
แมงตัวนี้
กลอเดต
ค่อนข้างที่จะอร่อยมากนะครับทุกคน
ยูเดตยูเก
นี่
ปวดจอ
ลักษณะแบบนี้นะครับ มี ตัวเดียวนะครับถ้ามีหลายตัวก็จะเอาไปกินนะทุกคน เฮ้ย โอเคครับทุกคนณตอนนี้เราก็ ไม่ได้ปูไม่ได้ปลาแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าเรา ได้เป็นหน่อไม้นะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวจะ ให้ดูว่าเราได้หน่อไม้มากน้อยแค่ไหนนะครับทุกคน โอเค นี่ เป็นยังไงครับจังหวะนี้ยังไง อ๋อ my god
我
โหทุกคน นี่ครับ หาอยู่หากินตามป่าตามดอยตามธรรมชาตินะครับทุกคน ก็จะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเก็บไอ้พวกนี้แยกเอาไว้ต่างหากนะครับ นี่ นี่ครับทุกคนโอ้โหยังสวยอะครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดก่อนนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนนี่คือขั้นตอนการทำความสะอาดนะครับทุกคน นี่
อ๋อ
นี่ครับใช้ทรายใช้ทรายถูนะครับทุกคน อืมยังสวยอะครับ เดี๋ยวผมก็จะล้างไอ้พวกนี้นะครับทุกคน อืม
อือ
ใส่ถุงเอาไว้นะครับ
这个
นี่ครับทุกคนหลังจากที่เรา ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วอันนี้เราก็แยกไว้นะครับทุกคนดู โอ้โห ได้เป็นกระสอบครับอือหือ อร่อยเลยครับทุกคนดู เอาไปต้มเอาไปผัดอะไรเอาอะไรไปอย่างนี้นะทุกคนนะ อร่อยหวานมัน โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ